โอ้ รุ่นนี้ 35,000 โครน อ่ะ เตาผิงรุ่นนี้เท่าไหร่ รุ่นนี้ก็อยากได้อยู่นะ 34,500 โครน ป๊าด คือแพงแท้ รุ่นตะมุตะมิอย่างนี้อย่าไปซื้อเลย เหมือนที่บ้าน รุ่นนี้ก็ไม่ค่อยแพงนะ พอซื้อได้อยู่ 23,000 26,000 21,000 ร้านนี้รู้สึกว่า เตาผิงจะเป็นรุ่นเก่านะ มีที่ไหนล่ะ 540 วัตต์ เดี๋ยวนี้เขามีเป็น 4,000 5,000 วัตต์แล้ว เตาผิงทั้งนั้นอย่างกับตู้อบเลย ที่ใส่ฟืนรุ่นนี้ดีเนาะ มันมีล้อข้างล่างด้วย เท่าไหร่ เท่าไหร่ ไม่ติดราคา อยากได้อยู่นะ โอ้ ด้านนี้จะเป็นรุ่นทันสมัย <laughs> อันนี้คือรุ่นใหม่ๆ นะ เห็นไหม เขาจะบอกเลยว่า เนี่ย ใช้แบบว่าให้ความร้อนที่มันกระจายออกมาเนี่ย 5,000 กิโลวัตต์ ราคา 34,000 ถ้ามีโอกาสอยากเปลี่ยนอย่างนี้แหละ โอ้ สวยๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย สวยมาก เนี่ย สวยๆ ทั้งนั้นเลย ลุงกลับบ้านไม่เรียกอีกแน่ๆ เลย